สวัสดีครับ วันนี้บลูด้ามา มาเป็น อี พี สามนะครับ มาเรียนรู้พัฒนาการ นะครับ ก็จะเริ่มสังเกต เห็นเรื่องของขนอะไรเงี้ยครับ อยากจะหยิบจับ เพราะว่า อยากใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ในการหยิบจับสิ่งของเริ่มมีพัฒนาการเหมือนเด็กอะครับ ก็จะดูว่าเป็นขนอะไร เป็นอะไรที่เขาสามารถจับได้ไหม เหมือนขนแม่เขาไหม เหมือนสิ่งที่เขาเคยเจอมาไหมอะไรเงี้ยครับ ก็จะเกิดจากการเรียนรู้นะครับอย่างนี้เนาะ ก็ เฝ้าสังเกตพฤติกรรมไปเรื่อยนะครับ สังเกตว่าน้องโตไวมากนะครับ ขนเริ่มพองออกแล้ว เดี๋ยวอีกสักประมาณ อายุประมาณสักสองเดือนขนที่หูก็น่าจะเริ่มออกแล้วนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสักเดือนครึ่งน่าจะได้นะครับ เกิดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนเดือนกว่าๆนะครับ ไม่ถึงเดือนครึ่ง นะครับ ก็จะสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง พยายามมองไปเรื่อยนะครับ ตาก็จะ ค่อนข้างจะสอดส่องระแวดระวัง แล้วก็หูก็จะ จะคอย รับเสียงได้ดีนะครับ จะสังเกตได้ดี นะครับ บลูด้าหันหน้ามาหน่อยลูก บลูด้าคะ บลูด้าหันหน้ามาหน่อยลูก ใช่ขนแม่ปะคะ ใช่ขนแม่ไหม ใช่ขนแม่ไหมลูก ไหนหันหน้ามาทางกล้องสิลูก หันหน้ามาทางกล้องเลย หันหน้ามาทางนู้นน่ะ นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ เอาถ่ายถ่ายถ่ายไปอยู่นี่ หันหน้าทางกล้องเลยลูก บลูด้า บลูด้า นี่ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ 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 สงสัยเหรอ สงสัยพี่หมาเหรอ พี่หมาหรือเปล่า พี่หมามาเปล่า พี่หมา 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 สงสัยเหรอ สงสัย โอ้ สงสัยอะไรวะ สงสัยตัวอะไร สงสัยตัวอะไร สงสัยนะครับ น้องสงสัยว่าตัวอะไร ปึ๊บ ก็จะเริ่มเกิดการเรียนรู้เนี่ย เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มสงสัยไหม เริ่มกลัว เริ่มมีความกลัว สงสัย มันไม่เหมือนเรา อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้องก็จะค่อยๆมีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้กินอิ่มนอนหลับแล้ว เดี๋ยวจะส่งบลูด้าเข้านอนแล้วนะครับ ก็ฝันดีนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ